เวฟร้อยยี่สิบห้าคันนี้นะครับเพิ่งเปลี่ยน โซ่สเตอร์ไปได้ประมาณ สี่วันนะครับ สุดท้าย โซ่ชุบ พอโดนฝุ่นนิดหน่อยสีก็ เสร็จแล้วเจ้าของรถบอกว่า จัดเป็นโซ่เขียวให้ใหม่ก็แล้วกัน นี่นะครับ วันนี้ เสริมไปด้วยโซ่สีเขียวนะครับ ส่วนท่อนะครับท่อนี้เป็น ท่อเดิมครับแต่แปลงดังมาแล้ว ตำรวจชอบมองชอบตักเตือนก็เลยว่า มาเปลี่ยนใหม่ดีกว่าครับวันนี้ เจ้าหนูเปลี่ยนเป็นชานสปีดนะครับ ชานสปีดท่อ มอก ความดังไม่เกินเก้าสิบห้านะครับ เดซิเบลนะครับ นี่ถ้าใส่ตัวนี้ไปแล้วความแรงก็เพิ่มขึ้น ตำรวจก็ไม่ไม่จับนะครับ นะ นี่นะครับ
เดี๋ยวไฟเลี้ยวซื้อไว้ก่อนเลยเดี๋ยว
อืม
กลัวไม่
อืม ต้องดัดดัด ชานสปีด เสียงก็ นุ่มๆครับ ส่วนคอก็ ยี่สิบแปดมิลครับ นายเอาเอาตรงนิดหนึ่งหรือว่าเอาขึ้นเลยหรือว่างองอขึ้นหรือว่าตรงตรง
เอาตรงนิดหนึ่ง
อ๋อเอาตรงเนาะ เดิมๆคล้ายร้อย จากโครเมียม เพราะว่าถนนฝุ่นนะครับทางลูกรัง แต่เขียวก็เปื้อนนะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ ดูดีครับ
แค่หมุนนะ
เอานะครับน้ำมันเครื่องคันนี้ บอกคิดว่าจะไปเที่ยวที่เขื่อนนะครับเขื่อน เมคา แต่ทางร้านก็ทักว่าดูน้ำมันเครื่องก่อน สุดท้ายก็ โอ้โหกี่หยดนี่หนึ่งหยดครึ่งมั้ง <laughs> โอ้โหไม่มีเลยนะครับ นี่ ถ้าไปเขื่อนก็ต้อง ยันกลับเนาะนะเนาะ
ไม่ถึง
ไปไปไม่ถึงนะครับ น้ำมันเครื่องแห้งนะครับคันนี้ โปรดตรวจสอบด้วยนะครับสำหรับท่านที่ใช้รถ ก็เรานานๆต้องขยันเช็คดูน้ำมันเครื่องนะครับ วันนี้ คันนี้บางจากนะครับณเขื่อนเมคานะครับต่อไปนี้ เอานะครับสำหรับโนวาอาคันนี้นะครับ มาเปลี่ยนสเตอร์ใหม่นะครับ ใส่สเตอร์สามฟัน แต่ ให้ใส่สามสิบสี่ สามสองไม่เอานะครับอยากได้แต่สามสิบหกฟัน ก็ไม่เป็นไรครับจัดให้ได้สามสิบหกฟันอันนี้กี่ฟันจอนดูสิถูกถูกอย่างที่ใส่
สามหก
โอ้ย เจ้าของบอกว่าใส่สเตอร์น้อยแรง รถหมดแรงว่างั้น แต่เราก็มีให้นะครับ
โนวา
โอโนวาคันนี้ โนวาอานะครับ ส่วน
รู้
เจ้าของก็คือสเปซเชฟนั่นเองครับ
อ๋อ
ฉายาจอมไว้
ลองมังเว้ย
อืมตมอง เดิมๆทุกอย่างนะครับคันนี้
ขมังเวท
หากลูกค้าสนใจนะครับเจ้าของบอกว่า แปดพันห้าร้อย พร้อมเล่มครับ สำหรับฉายาเจ้าของเจ้าของบอกว่าจอมขมังเวทแต่ที่จริงแล้วฉายาจริงคือจอมรีดไถครับ
จริงไหมถามตัวเจ้าตัวสิ
ไอ้เชฟไอ้ชอบรีดไถไหมนะ นานบอกเลยว่าจอมรีดไถ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ